ครับ สวัสดีครับ กับผมสิบเอกกิติศักดิ์ พุทธิจักร เป็นเจ้าหน้าที่โครงการทหารพันธุ์ดี กองพันราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สี่ ค่ายจิรประวัตินครสวรรค์นะครับ วันนี้ได้รับผิดชอบในการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองนะครับ วิธีการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองคือ หนึ่ง สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับ คือซากพืชได้แก่นะครับ ใบไม้ใบหญ้าฟางข้าวนะครับ ต้นข้าวโพดนะครับ ต้นมันสำปะหลังนะครับ เป็นต้นนะครับ สอง ปุ๋ย คือปุ๋ยคอกนะครับ คือมูลสัตว์หรือขี้วัว ขี้ควาย ขี้เป็ด ขี้ค้างคาวนะครับ สามนะครับ การเตรียมดินนะครับ ต้องเป็นหน้าดินที่ดินที่ร่วนและเป็นดินที่ดีนะครับ ครับ การใช้ประโยชน์นะครับ การใช้ประโยชน์ ประหยัดการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับทำให้ดินร่วนและอุดมสมบูรณ์นะครับ สาม เพิ่มธาตุไนโตรเจนนะครับ สี่ รักษาความชื้นและความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมในการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองนะครับ หนึ่ง สารเร่งซูเปอร์พอดสองนะครับ ช่วยสำหรับการย่อยสลายนะครับ สอง จะมีจะเป็นฟางข้าวนะครับ สาม ก็จะเป็นบัวรดน้ำ สี่ ก็จะเป็นน้ำนะครับ ห้า ก็จะเป็นมูลสัตว์หรือขี้วัวครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการสาธิตการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองแบบสังเขปนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ กองเล็กนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำฟางนะครับนำฟางมาทำเป็นกองนะครับ มาโรยนะครับ โรยทำเป็นกองนะครับ เล็กๆนะครับ ครับ สูงประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนำขี้วัวนะครับนำขี้วัวอันนี้โรย โรยทั่วกองนะครับ โรยทั่วกอง โรยรอบๆนะครับ โรยรอบๆนะครับ พอโรยเสร็จให้ทั่วแล้วนำฟางนะครับนำฟาง นำฟางมากบครับนำฟางมากบเป็นชั้นนะครับ นะครับ เป็นชั้นหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตร แล้วก็ทำการผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำด้วยซุปเปอร์พอดอหนึ่งนะครับ ช่วยในการย่อยสลายนะครับ ใส่น้ำนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ลิตรในกระแป๋งนะครับ แล้วก็ทำการคนนะครับ ทำการคนให้เข้ากันเสร็จปุ๊บนะครับ ทำการคนให้เข้ากัน แล้วก็เทนะครับ เทใส่บัวรดน้ำนะครับ เทใส่บัวรดน้ำนะครับ แล้วก็ทำการลด ทำการลดโดยรอบๆนะครับ โดยรอบๆกองปุ๋ยหมักนะครับ ลดให้ชุ่มนะครับลดให้ชุ่มเพื่อ ช่วยในการย่อยสลายนะครับ ของใบไม้หรือฟางข้าวหรือที่เรา ได้ทำการ หมักไว้นะครับ นะครับ ก็เสร็จนะครับ ก็นะครับก็จะเป็น เสร็จขั้นตอนนะครับ ความยาวของกองปุ๋ยหมักนะครับ ก็จะยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ข้างก็จะ กว้าง สอง เมตรนะครับ แล้วก็จะทำสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับได้นะครับ ระยะการใช้งานของปุ๋ยหมักไม่กลับกองที่เป็น เป็นปุ๋ยนะครับ ที่สามารถใช้ได้เลยก็ประมาณ สาม เดือนนะครับ ก็คือประมาณ เก้าสิบ วันนะครับ หลังจาก เก้าสิบ วันเราก็ นำปุ๋ยหมักไปใช้ ในพืชไร่นะครับ เป็น พืชไร่พืชยืนต้น เช่นนะครับ ต้นมะม่วง หรือนาข้าวนะครับ หรือเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ เป็นต้นนะครับ ก็ควรระวังนะครับ ก็ควรระวังอย่าการรดน้ำนะครับ อย่าให้ รดน้ำมากเกินไปนะครับ หรืออาจจะทำให้แฉะ อย่าทำให้แฉะมากเกินไปนะครับ การรดน้ำก็จะเป็น หนึ่งสัปดาห์ก็จะลดประมาณ สอง ครั้ง จะใช้ในการเหล็กแหลมนะครับ แทงเข้าไปประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ครับ